ที่เขาว่ากันว่ารอยยิ้มของลูกคือความสุขของพ่อแม่ เป็นอะไรที่ไม่เกินจริงแน่นอนค่ะทุกคน วันนี้นะคะก็มีคุณลูกค้านะคะมารับน้องหมามอลชินะคะ ดูรอยยิ้มนี้สิคะ นี่วันนี้นะคะ เราก็เจอกันที่พอมานาดนะคะ ก็พาน้องหมานะคะ มานัดเจอกันเลย แล้วก็เตรียมย้ายบ้านกันวันนี้เลยค่ะ ดูสิเจ้าตัวเล็กนะคะ วันนี้เขาจะได้บ้านแล้ว ก็มาแบบพร้อมเลยนะคะ มองใหญ่เลยใครจะมานะคะ ดูสิน่ารักเนอะ และถึงเวลานั้นนะคะ ครอบครัวใหม่ของเขาก็มาแล้วค่ะ คุณลูกค้าก็ได้ลองอุ้มน้องขึ้นมานะคะ นี่คืออ้อมกอดแรกของเขาเลยอันนี้นะคะก็คุณพ่อน้องนะคะ ก็ให้สาวน้อยพี่สาวของเขานะคะ ช่วยอุ้มน้องนะคะ เป็นครั้งแรกทุกคน นี่เป็นภาพที่แบบประทับใจมากๆนะคะ น้องแบบว่ายิ้มมีความสุขมากนะคะ เราเห็นเนี่ยเราก็แบบเออ happy ไปด้วย คือเขาเข้ากันมากเลยค่ะทุกคน คือแบบเป็นน้องผู้หญิงนะ เพราะว่าน้องมอชิตัวเนี้ยก็เป็นผู้หญิงเหมือนกัน ก็แบบน่าจะเป็นเพื่อนคู่หูดูโอกันได้ดีเลยค่ะ เด็กๆเนี่ยชอบแน่นอนค่ะ น้องหมาพันธุ์นี้น่ารักมากๆเลย อันนี้นะคะ ก็ได้อุ้มกันทั่วหน้าเลยค่ะ นี่จิ๋วก็ได้บ้านแล้วนะ ก็ยินดีด้วยนะคะกับบ้านใหม่ นี่นะคะก็เป็นภาพครอบครัวน้องนะคะ ภาพสุขสันต์ครอบครัวสุดๆนะคะ ก็บรรยากาศรับน้องก็จะประมาณนี้เลยทุกคนอบอวลไปด้วยความรักนะคะ นี่ถึงบ้านก็มีพี่เล่นด้วยเพื่อนเล่นเต็มเลย สนุกแน่นอนค่ะ สนใจน้องแบบนี้บ้างสามารถดูได้เลยที่ ดับเบิลยู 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 ดอท Tagnimal ดอท คอม นะคะ